ครับ สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับสู่รายการคุณหมอหน้ามอนะครับสำหรับผมวันนี้นะครับผมได้มาอยู่ที่โรงพยาบาลมหาวิทยาลัยบูรพานะครับซึ่งที่นี่เขาเรียกว่าเป็นโรงเรียนของแพทย์ หรือว่าเป็นโรงแรมนะฮะหรือว่าห้างก็ไม่รู้นะครับที่ผมมาที่แห่งนี้ครับโออามากครับเดี๋ยวเราไปหาผู้อำนวยการเลยดีกว่าครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับแนะนำตัวหน่อยครับผอครับ
ครับของผมครับผู้ช่วยศาสตราจารย์นะครับนายแพทย์สุริยาโปร่งน้ำใจผู้อำนวยการโรงพยาบาลมหาวิทยาลัยบูรพานะครับ
อืมที่นี่คือโรงพยาบาลใช่ไหมครับ
ใช่ครับก็คือแต่เราก็จะมีแนวคิดในการทำโรงพยาบาลในยุคนี้นะครับให้มีความแตกต่างนะครับแล้วก็แต่เรายังยืนยันว่าที่นี่คือโรงพยาบาลรัฐบาลนะครับเพื่อช่วยเหลือชุมชน
อื ม อืม เนี่ยครับรัฐบาลนะครับ
ใช่ครับอันนี้คือโรงพยาบาลรัฐบาล
นี่เป็นห้างได้เลยนะฮะที่เห็นว่ามีร้านกาแฟก็มี
คนไข้ที่มาเนี่ยมีความป่วยแล้วก็มีความเครียดอยู่แล้วเราอยากให้การมาโรงพยาบาลเป็นรูปแบบใหม่
อืม อืม อ
ที่คนไข้ได้รู้สึกว่าได้มาเหมือนกับมีความสบายมากขึ้นมีสิ่งอำนวยความสะดวกมากขึ้น
ืม อื มครับครับ ครับ
แต่ที่สำคัญที่เราต้องยึดมั่นก็คือเรื่องของความปลอดภัยของคนไข้
ครับ
นะครับแล้วก็เรื่องของการรักษานะครับที่ได้ครอบคลุมทุกโรคนะครับก็คือนอกจากความสวยงามของโรงพยาบาลความอำนวยความสะดวกของโรงพยาบาลบางคนก็บอกว่าโรงพยาบาลมหาวิทยาลัยบูรพาในยุคนี้เหมือนโรงแรมบ้างเหมือนห้างสรรพสินค้าบ้าง
ครับ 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 อ่า อ่าครับ
ก็คือจะแตกต่างจากภาพจำอดีตนะครับยังไงก็เข้ามาดูได้นะครับในเรื่องของ BUH นะครับ 2020 นะครับที่เราได้ปรับปรุงไปแล้วส่วนในเรื่องของการพัฒนาในเรื่องของอุปกรณ์ทางการแพทย์เดี๋ยวนี้เราจะมีเรื่องของ
อืม
MRI
อืม
คลื่นแม่เหล็กไฟฟ้านะครับแล้วก็มีเครื่อง
อืม
CT scan อันนี้เรามีอยู่แล้ว
อืม มีอยู่แล้วฮะ
นะครับแล้วก็เรื่องของที่สำคัญก็คือจุดเด่นอีกอันหนึ่งก็คือเราจะเป็นโรงเรียนแพทย์และโรงพยาบาลในภาคตะวันออกแห่งเดียวเท่านั้นที่มีห้องผ่าตัดแบบ
อืม
ไฮบริดครับ
อ๋อไม่ใช่โรงแรมใช่ไหมฮะ
ครับ <laughs> ไม่ใช่โรงแรมเป็นไฮบริดไฮบริดก็คือใช้หุ่นยนต์
<laughs> โอเค อ๋อ
ในการผ่าตัดนะครับไม่ว่าจะเป็นเส้นเลือดหลอดเลือดหรือแผนกกระดูกหรือแผนกเรื่องของหัวใจก็ตาม
ครับ อืม
นะครับ ณตอนนี้นะครับเดี๋ยวเราไปดูการเปลี่ยนแปลงของโรงพยาบาลนะวันนี้ก็ดีไหมครับ
ครับผมเดี๋ยวคุณหมอพาผมไปนะฮะ
ได้เลยครับยินดีมากครับ
โอเคครับเดี๋ยวพาไปดูกันครับพา
เชิญเลยครับ
ครับผมครับนี่ครับเป็นอีกมุมหนึ่งครับผมที่ผมบอกเลยว่าผมชอบมากครับ <laughs> แล้วอาจารย์ก็พาผมมาครับก่อนที่จะขึ้นไปดูข้างบน
ถ้าทาง
อะไรครับนี่
พิธีกรกับผมก็ท่าทางจะชอบมุมนี้เหมือนกันนะครับดูจากขนาดแล้วนะครับ
<laughs>
คือเราก็มีสิ่งอำนวยความสะดวกนะครับอัตโนมัตินะครับตู้หยอดทั้งหลายนะครับก็ร้านอาหารเรามีทั้งหมดจำนวน3ร้านนะครับซึ่งจริงๆเนี่ย
อ๋อครับครับครับ อืม
พวกนี้จริงๆถ้าในภาคของเอกชนก็ถือว่าเป็นเรื่องปกติ
ครับ อืม
แต่ในภาครัฐบาลเนี่ยเราก็พยายามจะให้คนไข้ได้เข้าถึงในราคารัฐบาลแต่บริการคล้ายเอกชน
อืมครับ ครับ อ
อันนี้ก็เป็นืส่วนหนึ่งที่เราอยากจะให้มันเกิดบรรยากาศแบบนี้ขึ้น
ม อืมอันนี้คือยึดมั่นอันนี้เลย
ครับ
อะไรนะครับอะไรอีกทีนะครับ
โรงพยาบาลรัฐบาลบริการคล้ายเอกชน
เออ อ๋ออย่างนี้นี่เอง
เดี๋ยวเราไปดู ศูนย์ MRI ของเรานะครับ
อ่า
แล้วก็เรื่องของการอุปกรณ์ในการที่จะคอมพิวเตอร์สมอง
ครับผมไปครับไป
นะครับ อันนี้
สำหรับห้องนี้คืออะไรครับ
ก็คือเป็นศูนย์ เครื่องแม่เหล็กไฟฟ้านะครับในการวินิจฉัยโรคนะครับ
อืม
จริงๆเราก็จะมีคณาจารย์นะครับที่ให้การแปลผลนะครับ แล้วก็ให้การวางแผนการรักษา
อ
นะครับ ในืศูนย์นี้นะครับ
ม ครับผม
ซึ่งในอดีตเนี่ยเราก็จะต้องส่งคนไข้ออกไปทำข้างนอกนะครับแต่ในปัจจุบันเนี่ยเราก็สามารถทำได้ที่นี่เองนะครับ
อืมครับ อืมครับ
แล้วก็ข้อดีว่าคนไข้ไม่ต้องสำรองเงินจ่าย นะครับ ไม่ว่าจะเป็นสิทธิ์หนึ่งข้าราชการนะครับ หรือว่าเป็นสิทธิ์ต่างๆนะครับ ก็คือมันก็จะอำนวยความสะดวกสบายให้กับคนไข้ไม่ต้องเดินทางด้วย
ครับ
แล้วก็ไม่ต้องสำรองจ่าย
อืมแล้วที่เราเห็นกันอยู่ในห้องนี้คืออะไรครับเนี่ย
อันนี้เป็นเครื่องห้องคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้านะครับ
อืมครับ
ที่ในการวินิจฉัย จะสามารถวินิจฉัยเกี่ยวกับเนื้อเยื่อที่ค่อนข้างจะละเอียดอ่อนนะครับ แล้วก็ซับซ้อนมากกว่า
อืมครับผม โอ้บรรยากาศนี่ต่างจากแต่ก่อนเยอะเลยนะครับอาจารย์
ครับ ครับ
โอเค นี่คือเขากำลังก็วิเคราะห์กันอยู่แล้วฮะ
ครับกำลังวิเคราะห์กันอยู่นะครับ
อ๋อ โอเคครับ ครับผมอาจารย์ครับ
ครับเดี๋ยวเราไปดูชั้น2กัน
โอเคครับไปครับ ครับผมอาจารย์เป็นไงครับห้องนี้ครับ
ห้องนี้ก็จะเป็นห้องเจาะเลือดนะครับที่เราปรับปรุงใหม่นะครับ ก็ใช้ระบบคิวนะครับในการเรียกเข้าเจาะเลือดจริงๆมองไปก็จะคล้ายๆธนาคาร
อืมครับ อืม อืมใช่ใช่ครับ
นะครับ ก็คืออำนวยความสะดวกให้ แล้วก็ลดความเครียดสำหรับคนไข้ เช่นบางทีก็คนไข้บางทีก็กลัวว่าคิวหายนะครับ หรือมีใครมาแทรกคิวหรือเปล่า
อืม ครับผม
แต่พอเราใช้ระบบนี้ปุ๊บเนี่ยก็จะทำให้คนไข้ได้เริ่มความมั่นใจ
อื
ว่าระบบคิวของเราเนี่ยก็คือเป็นตามมาตรฐาน
ม อืมก็คือมันแน่นอนเรารู้ว่าเราเมื่อไหร่จะถึง
นะครับ ครับ ครับแล้วก็ไม่ได้บรรยากาศก็ไม่ได้น่ากลัว
อืมครับผมแล้วต่อจากนี้ไปไหนต่อครับอาจารย์
เดี๋ยวเราจะพาไปดูในส่วนนี้เป็นความลับเนี่ยนะครับ ปกติเราจะไม่ได้
โอ้ความลับเหรอ
ครับไม่ได้ให้คนภายนอกเข้าไปดู เราจะไปดูว่าอุปกรณ์เทคโนโลยีในการที่จะทำแลบของเราเนี่ยเขาเรียกว่าใช้
อ๋อ
Automation AI
อืมอื
คือใช้หุ่นยนต์ในการที่จะมาตรวจวิเคราะห์ลดความผิดพลาด
ม ครับ
เช่นเจาะเลือดไปแต่ไปตรวจกับอีกคนนึง
อืม
อันนี้ก็จะไม่เกิดขึ้นในเหตุการณ์ของโรงพยาบาลเราเพราะเราจะใช้ระบบQR
อ๋อ ครับครับ
code
ครับ
หรือ bar code ในการที่จะสื่อสารไปกับหุ่นยนต์ในการตรวจวิเคราะห์ผลเลือด
อืม อืมครับผม
ครับเดี๋ยวเชิญไปดูได้เลยครับ
ไปกันครับไปครับผมและหลังจากถัดมาครับอีกห้องหนึ่งครับผมคือห้องนี้ครับเรียกว่าเป็นห้องลับ หรือว่าห้องแลบฮะ
<laughs> จริงๆก็คือเป็นห้องที่บุคคลภายนอกไม่ได้เข้ามา แต่เราอยากไม่ให้มาดูระบบปฏิบัติการ
อ่า อืม
ของโรงพยาบาลเราที่เป็นรูปแบบใหม่
อืม
เรียกว่า AI แล้วกันนะครับ
อืมครับผม
ก็คือใช้หุ่นยนต์ในการวิเคราะห์นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็จะไม่เกิดเหตุการณ์ที่เกิดการผิดพลาดได้
อืม ครับ
ตอนนี้ระบบทุกอย่างเข้าไปสู่แพลตฟอร์มของคอมพิวเตอร์ แล้วก็ออกมาเป็นบาร์โค้ด
อื
แล้วเราก็ยิงทิวเข้ามา หลังจากนี้เป็นต้นไปไม่ใช้คนเลยนะครับ
อือหือ โอ้โห
จนถึง process สุดท้าย
ครับ
ครับ มันก็จะมีตัวคีบนะครับทิวนะครับในการทำ
โอ้จากสมัยก่อนนี่คือบางทีแบบตาเบลอๆแปะถูกแปะผิดกันบ้าง
ใช่ครับ
ที่มีปัญหากันนะครับที่ว่าเลือดผิด
ยิ่งถ้าคนใช่ครับเลือดผิดคนนู่นผิดคนนะครับ
ครับ
ผลแลบผิดคนถ้าปัจจุบันเนี่ยก็คือลดความผิดพลาดโดยการใช้เทคโนโลยีเรื่องของคอมพิวเตอร์มา
อืม อืม อืมเรียกว่าช่วยได้เยอะเลยครับแล้วทันสมัยขึ้นเยอะเลยครับ
ครับ
นี่ครับคืออะไรครับเนี่ย
อันนี้ก็จะเป็นระบบของสมัยก่อนนะครับ เวลาเราทำการวิเคราะห์เม็ดเลือดนะครับ
ครับ
เราก็จะต้องเอาสไลด์มาเอาเลือดมาหยดแล้วก็มาไถนะครับ เดี๋ยวนี้ไม่ครับ วางตัวนี้ไว้เสร็จปุ๊บ ระบบคอมพิวเตอร์หรือ
อืม
AI จะเป็นคนเลื่อนนะครับ แล้วก็ทำกระบวนการไถแล้วก็แปลผลเองเลย
โอ้เรียกว่าเราคุมอย่างเดียวพอ
ใช่ครับ จริงๆก็ต้องถูกต้องครับ
ใส่วางแล้วก็คุมแล้วก็ไหลไปเรื่อย
ใช่ครับ เราใช้มนุษย์ในการที่จะคุม AI อีกที
ๆอื มครับ
นะครับ
โอ้ทันสมัยมากครับ
เรื่องราวความทันสมัยของโรงพยาบาลมหาวิทยาลัยบูรพายังมีอีกเยอะครับท่านผู้ชม แต่เวลาของเราหมดเสียก่อน สัปดาห์หน้าผมและอาจารย์ยังมีห้องผ่าตัดที่สดใส ทันสมัย และศูนย์ส่องกล้องก็มี มาคอยบริการด้วยนะครับ ส่วนวันนี้ผมกับอาจารย์สุริยาโป่งน้ำใจต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ
สำหรับผู้ชายอายุเป็นเพียงตัวเลข แต่สภาพร่างกายก็เหมือนเครื่องยนต์ที่ขับมานาน เพราะบางครั้งสิ่งไม่คาดคิดก็มาแบบไม่ทันตั้งตัว หงอย ซึม ไม่สู้ สาเหตุมีหลายปัจจัย ทั้งเครียด งานเยอะ ปัญหาสุขภาพ อายุที่มากขึ้น แต่วันนี้คุณจะสู้อย่างมั่นใจและปลอดภัยไปกับ Impoten เพียงวันละ1แคปซูลก่อนนอน ความสดชื่นจะกลับมา แล้วคุณจะสู้ไม่รู้ล้ม หงอยไม่เป็น ปังทุกดอก งานนี้กับ Impoten จัดได้ทุกวันที่นี่ Impoten Impoten